สบายดี สวัสดีค่ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ อันนี้เพื่อกำลังทอดปลากินกับตำมังหุ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นมังหุ่งที่ที่ตำปลาแต่แซ่บ อันนี้ก็ป่าแม่น้ำสารได้นี่ทุกคน
ทอดหมดเลยเด้อ
ป่าแม่น้ำสารเพราะว่า แม่ซื้อมาเพิ่นหามาจากน้ำสาร น้ำสาร เอฟ ซี บอกว่าอยากให้น้องตุ๊กตาไปถ่ายให้เบิ่งแน่อุ้ยยังไม่ได้มีเวลาไปถ่ายเลย ทำไมเนาะ ป้าสิบเอ็ดโมงไอ้เที่ยงอันนี้ทุกคน ลมมากินเย็นเว้ย สิบสองโมงแล้ววะดีแต่ว่าเห่าอันนั้นแล้วแม่อู้แม่มาเคลื่อนนี่แจ้วเนาะแม่เนาะ
เจียวยากหวะ
อ่ะเสียดายในสิทีมก็เสียดายแจ้วก็ อันนี้แม่ใช้ซุปผัก มาป้าไหนต้องกินเลยสุคนซุปผักนี่คาดบ่ได้อีหลี
มื้อเช้านี่นี่นาเกลือไก่นี่อยู่ว่ะ
ผักนอก อันนี้ผักผา อันนี้เอิ้นว่า อันนี้เอิ้นผักกูดเขียว ตอนเช้ามุยไผ่กาล้างถ้วยแล้วบ่มันเน่าแม่นบ่
เอ้ยนี่หาล้างมันบ่ออก
เออแซ่ไว้บ่มื้อแรกจังล้าง ไปอยู่ไทยนะ ได้กินแต่อันนั้น ไปอยู่ไทยนะได้กินแต่อ่า พวกผัดกะเพราอะนะตอนอยู่ลาวนี่ตอนบ่ทันได้ไปไทยนะ
ยาก
มากินแฮ่มากินมาผัดกะเพราอะนะพอไปอยู่ไทยได้กินแต่ผัดกะเพราจนแบบ เห็นผัดกะเพราแล้วรู้สึกแบบบ่อยากเข้าเลย อีหลีอันนี้อันนี้บ่ได้หมายความว่ามันบ่แซ่บได
มันแซ่บแล้วมันกินตลอดแล้ว
มันแซ่บแต่ว่าเนื่องจากว่าเรากินตลอดแล้วมันอิ่ม ให้จริงผัดกะเพราอะนะมันแซ่บเพราะว่าตอนอยู่ลาวตอนพอได้ไปไทยอะนะมากินหลายมากินผัดกะเพราอะนะนั่นแม่เนาะ ซื้อหมูมาเฮาได้นี่ต้องมีผัดกะเพราทุกเทื่อต้องมีผัดกะเพราหมูทุกเทื่อแล้วเฮือนกับปลูกต้นกะเพราเต็มเลย แต่ทีเนี้ยพอไปอยู่ไทยแม่นบ่ทุกคนอยู่ไทยมันโดนเนี่ยบ่แล้วได้กินแต่ผัดกะเพราไปไสก็มีแต่ผัดกะเพรา ก็เลยเบื่อผัดกะเพรามาบ้านนี่คิดฮอดผักแหงอยู่ไทยบ่ค่อยได้กินผักผักก็เป็นผักที่แบบผักกาดผักอีหยังมันหลายกว่าผักอัน มันบ่คือผักบ้านเฮาบ้านเฮามันจะเป็นผักอีกแบบที่แบบมันขึ้นตามธรรมชาติโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ปลูกหยังเลย อืมน้องเต็งมากินผักแบบนี้หั้นนะ กลับมาบ้านไหนต้องได้กินกินแต่ผักอีหลีทุกคน ผักแล้วก็ปลาแม่น้ำซาน อยู่ไทยนี่ได้กินพวกไก่พวกหมูอย่างกินดุหลายจนรู้สึกเบื่อผัดกะเพราเพราะว่าอยู่ นั่นแหละอย่างที่ว่าอยู่บ้านมันได้กินตลอดอยู่เอออยู่ไทยมันได้กินตลอดอยู่แล้ว เป็นอาหารของไทยอยู่แล้วผัดกะเพราเนาะพอมาอยู่ลาวนะ เห็นผัดกะเพราเราบ่อยาก แต่ว่าไทยเหือนนี่มัก ไทยบ้านไทยเหือนน้องเต็งนี่มากินผัดกะเพราหลายเด้อมามากินผัดกะเพราเพราะผัดกะเพรานี่ แซ่บ มันเป็นอาหารไทยเนาะมันแซ่บแต่ คนมากิน อืม มื้อนี้แม่ใช้ซุปผักให้กิน ผักอันนี้เห็นบ่อันนี้ก็ซุปกินได้นี่ ผักอันนี้ก็แซ่บโดย
จักผู้ใดน้อยๆนี่นะ
ไอ้ตุ๊กก็บ่ฮู้
รถจักรแก
ว่า
เออ
เอาแล้วก็ถามไอ้ตุ๊กให้ยัง น้ำนี่ก็น้ำสร้าง น้ำใส่หดผักโคส่วนนี้ก็เป็นน้ำสร้างหมดเลยเด้อทุกคน มื้อนี้สิไปสระผมเห็นบ่ผมมัน ไปสระผมอยู่ฮ้าน ตอนเช้าอากาศจิเย็นๆ ตอนเช้าอากาศหนาวหนาวตอนแลงก็หนาวหนาวตอนสวยมีลม น้ำกับน้ำสาง น้ำสางนี่ถ้าแบบน้ำเฮาแช่ค้างคืนไว้น่ะโอ้ยน้องตุ๊กบ่กล้าอาบน้ำเลย บ่กล้าล้างหน้าอีกน้องเต็งต้องไปเปิดไดให้น้ำอุ่นๆจังได้กล้าล้างหน้า บ่ซั้นน่ะตายหนาว <laughs> มาอยู่บ้านก็ถ่ายแต่อยู่เฮือนอยู่ซานเด้อน้องตุ๊กหวังว่า เอฟ ซี จะบ่เบื่อ ย้าน เอฟ ซี แบบ เบื่อว่าเอ้ยน้องตุ๊กตาถ่ายคลิปแต่อยู่เฮือนอยู่ซานบ่ได้ไปเที่ยวไสคือเวลาน้องเต็งมาบ้านเท่าใดน้องเต็งก็บ่ได้ไปเที่ยวไสอยู่แล้ว ตามที่แบบไผที่ติดตามน้องเต็งมาแต่โดนจะฮู้ดีว่าน้องเต็งจะบ่ได้ไปเที่ยวไสอยู่แล้วมาเฮือนก็อยู่แต่เฮือนไปเวียกไปงานช่วยอีพ่ออีแม่ส่ำนี้ซื่อๆบ่ได้ไปไส กินน้ำก่อนทุกคน อาบน้ำบ่พ่อ พ่อสมศักดิ์ตื่นแต่หนึ่งโมงไปกรีดยางพาราเพราะว่าพ่อพ่อพ่อต้องได้เข้าไปนอนอยู่สวนยางเพราะว่าย้านคนลัก มี เอฟ ซี ถามว่าน้องตุ๊กตาอยู่บ้านน้องตุ๊กตาหัน โจรอีหยังยังขึ้นมาลักอีหยังอยู่บ่ ถ้าพ่อบ่นอนเฝ้ากระทึกลักตลอดเลยยางพารา ลักเป็ดลักไก่ บ่กล้าอันนั้นดอก
เมื่อคืนนี้ก็ลักคือกันเมื่อคืนวานนี้
ให้ลัก
ข้อไม่ลาหานะหัว
แท้ไม่ล่าเด้
จน จนไปลากยาทุกคนแต่บ่ได้ลากตัวเป็นขี้ใดืแม่บ้าน
อ ม
เขาเจ้ากรีดกรีดป่าไว้ตอนตอนตอนแรกเขาจะเอื้อยสินะแล้วมื้ออื่นซาว่าสิไปยอดทุกคนแต่ว่าไปเห็นแต่โปะจะทอกเอาหมดเลย
อืมอืม เขาจะโอ้ขนาดน้ำยางเขาจะยังลักเอานะ
อืมบ่มีขี้ก็เอานำ
สะอ่อน ป้า
คือยาขนาดเลยทุกคนเลย
ขี้ลักโคตรหลายเลย <coughs> ยางพารากะลัก ซองกาแฟกะลักคันอีหยังที่เป็นตะอยู่ตะกินลักเบิดทุกคนไผปลูกมักเพชรปลูกมะเขือมะคืนไว้อยู่ไกลเฮือนไกลซานนี่น่ะคือเขาลักแน่นอน คือสิตะอึดแต่ยากแหงเนาะของอยู่ของกินกะลัก แท้จริงคันฮู้หาฮู้ปลูกอะมันก็กินได้บ่จำเป็นต้องไปลักของเขาดอก เขาก็ซั่วสิปลูกซั่วสิหาซั่วสินั่นได้เนาะทุกคนเนาะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะอืมแล้วเขาก็ลักเอารู้สึกแบบ รับบ่ได้อ่ะอืม รับบ่ได้อีหลีทุกคนเขาลักเขาลักแบบลักเป็นตาย้านอีหลีรถจักรอยู่เฮือนอยู่ซานนี่เขาก็ลักเอา บ่จนไปไสนี่บ่กล้าทิ่มเฮือนทิ่มซานเลยต้องได้ล็อกต้องได้ต้องได้ล็อกอย่างดีๆเลยอยู่สวนยางนี่ก็โอ้ตาย้าน คันเขาฮู้นี่เขาลักแน่นอนอืมแต่ละอย่างนี้ลักสูญเสียหายไปหมดแท้ ตาย้านทุกมื้อนี้นะอิหยังก็ลักเบิด ฟืนเฮือนนี่ก็ใส่ฟืน ไม้นี่ก็เป็นไม้ต้อตาอย่างให้บ่แม่เนาะ ป้าทออีพอนี่ ถึกใจอีพอหลายนะพอเนาะ ลวกผัก มาเฮือนนี้ถ้าว่าเฮ็ดแนวกินให้แม่กินบ่ฮื้อแม่เฮ็ดให้กิน
ห่อไว้ให้เลยลูกห่อไว้ให้เลย
แม่เฮ็ดเอาเผ็ดๆหน่อยหนึงเนาะ ตาแซ่บเนาะ เขาเห็นยอดผักไส้นะป๊อ เป็นตะแกรงใส่เฮ็ดขนาดเนาะแม่น่ะ แดดออกมานี่บ่มีฮ้อนเลยได้หนาวเนาะแม่เนาะเย็นเนาะ
จิต
อากาศเย็นตลอดเลย เออโทรศัพท์อีแม่มาโทรศัพท์แม่ใช่วะในช่วงมันบ่ สิโอนเงินให้เอ้ยนั่นเอ้ยนั่นโอนเงินแลก น้องตุ๊กท่านสิโอนเงินกีบแลกบาท เอ้ยเรื่องเงินบาทแลกกีบเพราะว่าเงินกีบพันเบิด เงินกีบพันบ่มีในบัญชีเลยน้องเตงก็เลยมาลาวมีแต่เงินบาทเงินบาทน้อยนึงก็เลยสิโอนแลก มาเบิ่งกันว่าสิแลกได้เท่าใดคือน้องเตงสิโอนเงินบาทเนี่ยบ่แลกเป็นเงินกีบ เออแซดให้เอ้ยมีนาเฮ้ยมีนาแซดแลกเอาเขาจะบ่คิดค่าแพง บัญชีบัญชีธนาคารไทยแลกกีบนะ โอนเข้าบัญชีเขาเออแลกอันนั้นเอาเนาะแม่เนาะ แลกทางเอ้ยมีนาเอาเนาะให้เขาโอนเข้าบัญชีเขาเอาเนาะ
จังหวัดเหมาะ
แล้วเราแล้วเราจะโอนเข้าของอีแม่ อืมแบบนี้ก็ดีคือกันมาเบิ่งกันเด้อว่า หนึ่งพัน บาทสิแลกได้อยู่เท่าใดน่าจะได้ หกแสนสามสิบพัน กีบกว่าๆนี่แหละแต่ก่อนฮอด หกแสนได้ไหมเนาะ
เจ็ดแสนเจ็ดแสนปลาย
เจ็ดแสนเออเจ็ดแสนเจ็ดแสนปลายแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งสมัยนั้นสมัยที่ว่าญาติอีพ่อเพิ่นอ่ะ ญาติอีพ่อเพิ่นมาหาเงินทางช่วงพ่อตู้อีหยังเพิ่นมาหาเงินอยู่อั่นอยู่ลาวช่วงเงินเวียงจันทน์นะทุกคนเนาะ ช่วงนั้นนะเงินเวียงจันทน์ขึ้นอีดีได้นั่นแหละ ซุปผักกินข้าว เดี๋ยวติง ทักไปถามเพิ่นก่อนว่า หนึ่งพัน บาทแลกได้เท่าใดเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ว้าว ซุปผัก ปลาแดกกับปลาแดกไทยอยู่ลาวนี่ไส้หยังก็เป็นของไทยเบิดน้ำปลากับน้ำปลาไทย
ยังทอดบ่มืดว่ะ
ก็ไม่น่าดิ เออเนาะลืม
ได้ละเออพอเหรอได้เวลาละ
บ่ อ่าเป็นตาแซ่บเนาะ
ห้อมหรอ
อืม
อู้ไล่อยู่คนนี้ว่าที่บุอยู่บนหมดหรือบ่
อืม
เขาเบิดกัน
ตกลงมาเอาลงเลย
เหยียบงับ
เอฟซีตกใจเสียงลงตุกก่อน อ้า
อันนี้น้ำ เออเออ
จานนั้น
อืม
ตำไปได้ค่ะเออตำใส่อันนี้ก็ได้
เอฟ ซี ถามร่างไอ้ตัดเป็นขี้กากว่ะบ่บ่ได้เป็นยากนะลูก
อ๋อเขาจะเอาปลาแดงลงมาใส่
หลังเขามีลายนะคะ หลังเป็นอะไรเป็นขี้กากแล้วคือขี้เกียจ
ลายขี้กระตือค่ะ
ลายขี้กาก
ทำไมมีนาพูดไม่เพราะเลย
ลาย
ทำไมมีนาพูดได้เพราะเลย
ลายลายลายคุณน้องขี้กระตือค่ะ
ขี้กระตึกไตลัง เผาปากให้อายอะไร ใส่ข้าวคั่วอู้
ใส่ข้าวคั่วจ้ะ
เผ็ดเผ็ดแม่ เขานึกว่าตับตับเผ็ดใส่ก่อน
บ่ทันนะบ่มี
บ่หันบ่เป็นยัง
เอาบ่มีอันนั้นเด้ค่ะบ่มีเพชรดิบเด้
อืมอืมเอาเพชรดิบเอาเห็นห้อยอยู่หน้าพุ่น
อาทิตย์หนึงเหรอ
แม่นระบบบ่ทัน
อันนี้อีแม่ที่ใส่ผงวิเศษลงไปเนาะเอาใส่น้อยนึงทุกคนนี่เออ
ใส่ไล่เลยเป็นนัวอัน
เดี๋ยวปิดคลิปเลยอีแม่ที่ใส่ต่อ
เป็นนัวอันนี้มันบ้านน่ะ
แป้งหนัวว่านเนาะแป้งหนัวเม็ดบางใหญ่
บ่แม่นเป็นนัวไทยกินเป็นนัวไทยแล้วเด้เดี๋ยวนี้น่ะ
ๆแป้งหนัวไทยวะ
เป็นนัวอายุโนโมโตะ
โอ้แป้งหนัวไทย เครื่องปรุงอีหยังอ๋อเครื่องเครื่องปรุงอีหยังซอยกับแม่นแต่ของไทยนะแม่เนาะ
เด้อืมเอ้ยมีนาไปไทยแล้ว
ไปเออเพื่อไปไทยเพื่อก็ซื้อมาอยู่โลตัสแมคโครมันทึกได้กล้องใหญ่ๆอีหยังขนาด
แม่นว่ะ
อืมคือก่อ
เครื่องซื้อก่อนนะเครื่อง
มื้อหน้าคันเฮาคันซื้อเฮาส่งของมาลาวเฮาไปเลาะซื้อให้ก็ได้ใครแม่อยากได้ยัง เพราะว่าเพราะว่ากล้องใหญ่ๆค่าส่งมันก็อยู่ประมาณเท่าเก่าเห็นบ่ส่งแต่เทื่อก็อยู่เท่าเก่า
แม่นว่ะ
อืม อยากได้ของอยากได้
เพื่อนพวกน้ำฟอกน้ำปลาน้ำเสื้อซีอิ๊วฮัทเงากินกระดอกกระแดก
พวกแก้วบ่เป็นตาซื้อหมดดอกค่ะพวกยางเป็นตาซื้ออยู่
แก้ว
ตัวนี้ร้อยร้อยร้อยเก้าสิบหกว่ะตัวนี้
นี่บ่เขาซื้ออยู่ลาวไหมคะ
ร้อยเก้าสิบหกที่ช่องมาตาซื้อแล้วเขาตุ๊กตุ๊กน้อยมันสร้างไป
อืม
หิ้วข้าวเล่นนะบักอะไรเนาะ
กว่าจะชิม
ตัวที่อ๋ออ๋อ
หวานเข้มวะ หวานหวานอีหยัง
เค็มหน่อยนึง
เรื่องนี้เป็นตารางมันแมวคว่ำมันอ่ะ แมวต่ำคว่ำหมดเลย
เค็มเนาะ
เอาเป็นหน่อยที่นึงเนาะ เผ็ดหรอบ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ด
ไปตำบังให้เลยนะ มันตำหู้ไหน
นั่งกินอยู่
เอาเลยวะ
อืมกินพูดแล้วมันจะไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวลองตำให้ก่อนเป็นวันก็เราจะเอาตัว
ได้ปะ กินบ่ได้พอมาได้
แดดวะเออแดดแดดกินยังไงก็ได้บ่เป็นหยังดอก ป้าหอมจะแซ่บเนาะ
กินได้อยู่แต่
อุ้ยแมวไม่ได้หอยกินแมว
มันก็เป็นซี่นี้
อ่าเด้
บ่เผ็ดดิบบ่
บ่เป็นแห้งแล้วบ่
ว่ะ
ปลาแดกอันมันน้อยเดี๋ยวที่ใส่ปลาแดกตัว
อ๋อไปตัวอีกกันบ่โอเคไป ทอดปลาซุปผัก แซ่บของแซ่บเดี๋ยวติโอนเงินแรกเด้อมานี่สิโลแรก เมื่อกี้แชทถามเพิ่นแล้ว อยู่ประมาณอ่าหนึ่งพันบาทได้หกแสนสามสิบสามพันกีบค่าค่าโอนหั่นน่ะประมาณอ่าเอ้ยไม่นานละห้าเท่าไหร่ก่อน
ห้าสองเก้าสองแต่เออบ่แม่น
อืม
สามสามสองสองเออหกสามสามสองสอง
หกหกสามสามสองสอง
เออนี่เขาใส่รหัสยาก
อ่ะก็ต้องใส่เนาะกันคนรักเด้จังเด้อ
บ่ใส่ยากเกินไป
ยากมึงได้
หกหกสามสามสองสองยาก
แม่ยาก หนึ่งพันบาทได้อ่าหกแสนสามสิบสามพันกีบแต่ว่าหนึ่งพันบาทเพิ่นคิดค่าโอนสิบบาท เงินในบัญชีเราน้อยมาก เงินในไม่มีเลยมื้อแรกน้องตุ๊กสิไปเลี้ยงหมูกระทะอีอีพ่ออีแม่ไอตาลได้ไปนาไทเกอร์เด้น้องเตก็ต้องแลกเงินมาให้ก่อน เดี๋ยวบ่ซั่น บ่ได้บ่มีเงินจ่ายให้เพิ่นใด
เอาน้ำหนักค่ะคุณคุณแม่เอาไปบุญป่ะ
หมดไปหมด
แม่ไปฮอดพุ่นน่ะโอนจ่ายได้บ่แม่
เข้าไป
บ่แม่ที่พูดโอนจ่ายได้แม่นบ่
ได้
หก บัญชีเพิ่นบัญชีบัญชีเพิ่นเนาะบัญชีกรุงศรี ไม่ไพ่มีอารมณ์มาเปิดเพลงอยู่นี่วะ
อืมเข้าเห็นแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคขอโทษขอโทษ sorry โห เรียบร้อยแล้วค่ะถ่ายรูปไว้เนาะส่งให้เขาเบิ่งเนาะ
จะไม่ได้อันนั้นน่ะ จะไม่ได้ซีมแล้วตำบักหุ่งคือสิรสชาติคือสิบ่เบาแล้ว คันตะซีมตำบักหุ่งตลอดนี่รสชาติอยากอันไปแล้วนะ
อ่า อะไรลูกจะได้หัวต้องสิ
หักค่าโอนในคลิปเลยเนาะบางคนเนาะเออหักหักค่าโอนนั่นเลยหัก
ใส่มากอันนี้เราเป็นกันทั้งหัว
โอนเข้าบัญชีเงินกีบเฮาเดี๋ยวส่งเลขบัญชีเงินกีบเราให้ก่อน
ใส่มะกอกแล้วมันบ่ฮู้รสชาติ
มะกอกมันสิไปมันเช็ดให้เป็นรสชาติไหนดิ
มันเสียรสชาติหรือว่ามักใส่บ่
เฮาแห้งบ่จื้อเลขบัญชีธนาคารเงินกีบเฮา
เออโอนโอนเข้าอันบัญชีเออเลยโอนก็ก็ได้ เพราะเออมี คิว อาร์ น้องตุ๊กอยู่เออมีอันน้องตุ๊ก
เออเอออันนี้ไหมเอาส่งให้เราเอาส่งให้เรา
บัญชีน้องตุ๊ก
อ่ะ เหินเฮา เดี๋ยวเตกซิมนี่ ให้เบิ่ง โอ้สุผัก ตำบักหุ่ง อืมแซ่บแม่
เออตำหุ่งใส่ละใช่ไหม
นางพากินเขาอยู่
กินอยู่นอกกับแม่
เนี่ยปากให้ตรงนี้
พ่อกินข้าวพ่อ
บ่ไปกินพูดแล้วบอก
กินอยู่นอกหวะ
เขาว่าสิใส่ผักเขาไป
อีแม่อีแม่ถ่ายรูปมาแน่จับกล้องมาแน่
ไป
อืมเราจะยืนอยู่มองหันบอจับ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 อยู่นี่เขาถ่าย
คงดู
นี่นะคะ สร้างภาพกันเด้อ
มันต้องทำเองฝีมือค่ะ
นี่ อันนี้หนูหนูอันนี้หนูทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
ไป
มาลาวบางทีเฮ็ดอันกินสู้อีพ่ออีแม่เนาะเฮ็ดแท้จริงอันนี้กะเอ้ยมีนาเฮ็ดเอ้ยมีนาเฮ็ดแม่เฮ็ดตุกบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ไป
บาย
เอาเลยเลิกความซะ
หลบบุ๊บ
ไปไปเลย
<laughs> บ่ได้กิน
ต้มละตาลดิ ยาวที่นางตักเอานะ
วะ
เออเอากินสักตั้งเอา
เรียวไว้แล้วสุผัก
ตำสิเฮ็ด
แซ่บอยู่พออีพ่อบ่ค่อยมักซุปผักอีพ่อ
เอาเข้าไปขึ้นลูก
เนาะแม่เนาะ
ก็แพ้ พ่อมันคือก็แพ้
อืม
ก็พอดีแล้วบ่
กินข้าวเด้อจ้า แลกเงินเมื่อกี้ได้หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันบาททันได้หกแสนสามสิบสามพันกีบเพื่อคิดค่าโอนหนึ่งพันต่อสี่สิบบาทเอ้ยหนึ่งพันสิบบาท
ถูกแล้ว
กระทืกเอ้ยอันนี้เพิ่นปกติเพิ่นคิดสาวบาทแต่อันนี้เพิ่นลดให้ต่อหนึ่งพัน
ว่า
แต่ไปแลกอยู่ห้านแม่หนึ่งพันสี่สิบบาทก็แม่ เนาะ
อืม
เอาที่ที่เราเคยไปแลกค่ะ
อืม ปกติมันอันเนี้ยหกหกสิบบาทแต่มันอันนี้สี่สิบ
หืม
งตั้งเอาลูก ผักงตั้ง
ไอตานั่งตั้ง
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เรียนละ
แล้วแล้วแล้วกินกินกินน้ำหมอน้ำหมอ
อ่าทุกคน ตำบักหุ่งซุปผัก
อ้าว
แล้วก็แซ่บบอทอดปลา
เข้าได้ไปละ
อืมเพิ่มไปทางลูกมา
อ้าวเข้ามาทางหาแม่
อื ม มีข้าวช่วยทุกคนสิบสองโมงครึ่ง
ทำหุ่นกับแซ่บเนาะ
ไม่ใช่หนึ่งโมงแล้ววัน
อืม
อันนี้มาที่เรื่องหมอที่บอกอู้โทรศัพท์เราอยู่ไหนก็เนาะลืมลืมว่าตัวเองอัพคลิปไว้อยู่ก่อ
หนึ่งโมงแล้วเนาะ ใช่มันก็เราเป็นรสชาติแปลกๆเสียรสเหมือน
เซฟอยู่เซฟอยู่ก่อ ทุกคนหลายๆคนนั้นถามว่าเออน้องตุ๊กมาลาวค่ะนะน้องเตงใช้ยังใช้เบอร์ลาวอะใช้เบอร์ไทยน้องเตงใช้ซิมไทยอยู่ใด เราเตงใช้ซิมไทยใช้อย่างไทยเบิร์ดเราเตงพูน ไปเปลี่ยนนะฮันอยู่พุ่น น้องตุ๊กฮันใช้ซิมซิมไทยอหย่างไทยเบิดเลยแล้วเตงมาเหือนน้องเตงใช้ไวไฟเหือนถ้าออกจากเหือนก็ใช้อย่างบ่ได้เลย น้องเตงบ่อยากเปลี่ยนนะคันเปลี่ยนเท่าไหร่มันมีปัญหาตลอด ซิมลาวมีปัญหาตลอดเลยน้องเตงก็เลยเลือกที่จะบ่เปลี่ยน เดี๋ยวเตงขอตัวกินข้าวกันเด้อทุกคนเด้อ ปากไม่มีสีลิปเลย หนูกินข้าวเสร็จแล้วนะคะหนูจะไปเอามะขามมากินส้มค่ะ
จึก
มักที่น้ำวุระวัง ขาตอนนั่งรถมาเห็นบ่ <laughs> เป็นแผลเลยเออ อ๋อเปิดเพลงดังแท้
มันเมี่ยงข้อมาข้ามได้เอาพูดไป
เข้ามาข้ามในเด้ออู้ตัวหมูพุ่นน่ะ ป๊าด ป๊า หมูตัวบักใหญ่ปานหมูป้าเว้ย
เอ้ยป้า
หมูป้าไว้หมด
เออเสื้อหมูป่า
เสื้อหมูป้า
เดี๋ยวพอพอเอ้ยพูดบ่เป็นเดี๋ยวมาเสียงเพลง
บ่เป็นดอก
ตัวน้อย
ป้า
ไอ้ตัวตัว
วายุคือมันคือมีคนๆอยู่ห้องเนาะ
ตัวอยู่เนี่ย
แต่ยานเนาะ
เสื้อหมูป่า
เสื้อหมูป่าว่ะ เออ ตัวใหญ่อ่ะมันมีเสื้อหมูป่านำ วายุคนมันคือขึ้นอยู่ล่างคอไอ้สิ ป้ามาคำ ได้แค่พี่น้อง หาแม่นมะ
ที่มาข้ามนี่
มามาข้ามซ้ำไอ้หมุด ยังรักเขา แต่ใจแสนเศร้า โอ้ยเฮิงพุ่นนะ
เอาโซ่เอาโซ่ว่ะเอาเรื่องว่ะ
มาหาแม่นมะ
บ่บ่เรียกกล้องเอาไปอันนี้ กล้องดีครับ
ตาที่ก็เอามักได้ก่อนมักได้แค่เหี่ยวเองแต่งอยู่
อุ้ย
มาบ้านแล้วกินข้าวหลาย มามาบ้านแล้วบ่ค่อยได้แต่งตัวงามเลยทุกคนเด้อ <laughs> แต่งแต่สุดไปให้ไปนาไปสวน
อยู่ข้างในคือได้มากง่าย ซุ่มบ่
มันเฮิมแล้วไหมเนาะ เออ มันเฮิมแล้ว
กินไหมฉัน
จะกินได้เดแมนล่ะ
พ่อเฮิมมาและบ่แซ่บ
โอ้ตาย
ฮะ
สุกอันนี้ อันนี้อันนี้จะสุกละ ให้หนูชิมให้ทุกคนดูนะคะ อ้าวแซ่บหลาย บ่เปรี้ยวดอกลงตัวเองเฮ็ดนาหยอกซื่อๆเห็นบ่ สั้นลมมันก็ตกแล้ว ฟ้าลมมันก็ตกแล้วทุกคน เราต้องเก็บเอาไปล้าง
ล้างมันแซ่บนะ
ล้างบ่แซ่บมันก็เปื้อนเนาะมีแต่ขี้ฝุ่น
โอ้ยเช็ดเอา ล้างมันก็จาง
สั้นเอามา
ได้ไหม
ใส่ ไม่แม่ อ๋อมาทานเองอีแม่จับกล้อง เอา จับกล้องให้อ้ว ตายโลด มาหาฟังให้เขานะ นี่เนาะ
เออ
ดูนะคะ
โอ้ไม่ใช่โยนเสือหัวลูกฮะ
อยู่โดก อืมมะกะทันนี่ มันมีมะกะทันอันนึงนะที่แบบหวานๆแบบกินแล้วแซ่บๆอะนะ
เนี่ยค่ะ
อืม เก็บ
น้อยเดียวก็พอ
อืม
เอาน้อยแล้วกัน
ขั้นมา พาขี้รู้จักมาอีกแล้วนี่ <laughs> เหือนอยู่นั้น สัตว์อีกบ้านบ่เนาะ
ไปเบิ่งต้นนั้นเบิ่งสิ
ต้นใด ต้นใด
แซ่บแซ่บต้นนั้น
ต้นใด
ไหน
แซ่บเหรอ
อืม
ไป
อืม
เออ มานำมา ไปเปลี่ยนเอาต้นไม้ก่อน อีแม่ว่ามีต้นที่แซ่บกว่านี้อีก เอ้ย อะ เออ โอ้ตาย
โอ้ย
โอ้ยเนาะเมื่อยเด้ คล้องไม้นะเมื่อกี้นี่ หอสั้นเอามา หอสิสั้น ป้าตกแล้วตกแล้ว วู้ แซ่บอ่ะตัวนี้ พอกันพอกัน เบิ้ง ตึ๊บตึ๊บ ชิมให้ทุกคนเบิ้งเด้อ อืม อืมแซ่บ
ใช้มา
เออ ปาด นี่ ตัวแซ่บป่ะ กินดีละ กินดีป่ะ
ครับ ปิดเอาทั้ง
แบตกับซีเบิร์ดเอาวันนี้ฟ้าวซิมมาข้ามให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
อืม
ฮ่าเจ้าคิง กินกับแม่สองคน ทุกคนนอนไปละ ครับ
บ่
<laughs> สอนมันลูกมันจะกินกินแต่แซ่บเนาะ
แม่มักส้มก่อน มักกินส้มนะ
อืม มากินเจ้าขิงเหรอ เจ้าขิงก็มีแฮง
กินเจ้าขึ้นมันฟักสมัคร ใช่ใช่
บ๊ายบาย บ๊ายบายคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะทุกคนเด้อ
ต้มก็บาย
<laughs> น้ำมันนี่แปลกๆไป บ๊ายบาย
ภาษาก็ได้.